เช่าอยู่นี่90 ไร่
อ่า
เขาคิดไร่ยักบาทค่าเช่านี่
ก็ ค่าเป็นเขาไปนางก็ให้เขาปีละทราบกระสอบ <laughs> ก็เงินมาล้างมือนี่แหละครับ
90 ไร่นี่พ่อเช่าไปเบิด ปีละ20 กระสอบข้าวสารข้าวเปลือก
ครับ
ห่วยขอแบ่งเช่านำได้บ่ สวัสดีครับนะครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับคลิปนี้นะครับพาพี่พี่น้อง มาเบิงฝูงงัวไทยนะครับ ฝูงงัว อยู่บ้านห้วยไผ่ ตำบล แสนสุข อำเภอวารินชำราบครับจังหวัดอุบลราชธานี นะครับ นับบ่ถ้วนเอาประมาณ30 ตัวเจ้าของเพิ่นนับบ่ถ้วนนะครับประมาณบ่เกิน30 ตัวเพิ่นว่านะครับบรรยากาศ ถ้าออกนอกคอก นะครับ รวมโตกันแล้วล่อออกนอกคอกนะครับ อันนี้เลี้ยงแบบ ร่วมมิตรเลย ยกแก่งยกฝูงนะครับผสมผสานกันทั้งงัวไทย มีพ่อพันธุ์คุ้มฝูงแต่ว่าเพิ่นแยกพ่อพันธุ์ไปอีก หม่องหนึงนะครับ บรรยากาศ เดี๋ยวจะคุยกับเจ้าของเพิ่นนะครับเด้อบัดนั้นนะครับว่ามีตัวใด พอแบ่งบ่หรืออย่างไรนะครับบรรยากาศ เผื่อมีใครอยากเอาไปเลี้ยงนะครับ หลายตัว แม่ลูกก็หลายตัวผู้รุ่นเหมาะขุนก็หลาย นะครับ ฝนตกเช้าไหมแดดออกนะครับบรรยากาศ หลาย นะครับ สวัสดีครับพ่อครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับ อยู่นี่บ้านห้วยไผ่เนาะเนาะ
ครับ
ตำบลแสนสุข อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี นี่ครับมื้อนี้มาเบิ่งงัวพ่อมีประมาณจักตัวพ่อบ่เกิน30เนาะ
ครับท่านทราบประตูอยู่
20 ปลายๆ นะครับเป็นเลี้ยงลักษณะใดพ่ออยู่นี่ แบบ
เน้นธรรมเที่ยงเน้นธรรมชาติหลายกว่าครับ
อ๋อเน้นแบบเลี้ยงแบบธรรมชาติปล่อยฝูง
ไอ้ฝูงครับ
แล้วก็ มีพ่อพันธุ์คุ้มฝูงอยู่บ่พ่อ
มีอยู่ตัวหนึ่งครับ
มานี่อัน ซื้อขายเดี๋ยวพ่อได้ขายได้แบ่งขายบ่เพื่อมีผู้ใดอยากได้จังซี่นะอยากได้ไปเลี้ยง
ก็เดี๋ยวก็ให้มันหายจากโรคพวกนี้ก่อนจะขายคือเก่านะเพราะว่าช่วงนี้ยังบ่ทันได้ขายอยู่
ช่วงนี้ ยังบ่ได้ขาย
ครับ
ก็คืออันให้เลยลำปีไปจักหน่อยก่อน
แม่นั่นเลยตัวนี้จุดตัวนี้ก่อน
ให้เลยไอ้ โรค lumpy skin ไปจักหน่อยก่อน นะครับยกแกงเลยวันนี้ก็กำลังจะเอาออกไปอันกินหญ้าบ่พอนี่
แม่นั่นก็ไปกินยาของ เจ้าที่นี่ล่ะ ในป่าพุ่น
เอาไปกินหญ้าในป่า
ครับ เจ้าที่หมองดำหน้าพุ่นน่ะ
บรรยากาศ เอาบัดนี้อันโรค lumpy skin มานี่ มีผลอิหยังหลายบ่พ่อหรือจั่งใด
หลายอยู่ครับมันสูญเสีย หายทั้งค่ารักษาทั้งอันเสียสูญเสียงัวไป
ครับ บัดนี้อันตัวอันนั้นทางการเพิ่นช่วยจั่งใดแหน่พ่อตัวที่สูญเสียไป
ทางการมันก็ยังบ่ทันได้ก็ เป็นพยาบาลก็มาเฮ็ดหลักฐานในยังไว้แล้วล่ะ
ให้พยาบาล
ครับแจ้งพยาบาลแล้ว
ครับ
ก็เทศบาลก็มาช่วยจะเพิ่นก็มาช่วยอยู่พ่นยาให้อยู่
อ๋อมาพ่นยาฆ่าเชื้อให้
ยาหาแก้ให้ตัวหนึงอยู่
ก็ยังบ่ได้ มีอิหยังเพิ่มขึ้น
บ่ยังบ่ทันมีการเยียวยาอย่างเดียวต้องเบิ่งก็ไปทางหน้าก่อน
ครับ มาถ่ายรูปถ่ายหยังไป อ๋อ อันนี้ทางการอันนี้ จังว่าส่วนใหญ่มีแต่ผู้ถามมาอันทางการเฮ็ดจั่งใดแหน่ ก็ตอนนี้ก็เบิ่งกันไปก่อนเบิ่งกันเองไปก่อน
ครับช่วยเหลือกันเองก่อน มันก็ไปค่อยๆเยียวยาไปทีหลังก็ได้เนาะ
ครับค่อยๆไล่มา ทยอยมาโอ้ยบ่แม่นท้องหมดแล้วบ่เนี่ยนี่
ตัวทองก็มีหลายอยู่
ตัวใดนี่บ่แม่นตัวนี้ก็ท้องบ่
แม่น1 2ครับ
1 2ตัวนี้ก็ท้องนะครับเบิ่งน้ำเมือกเพิ่นส่งในมันงัวท้องแม่นอีหลี <laughs> อันนี้ก็พ่อพันธุ์คุ้มฝูง
พอหันเอาออกไปลามนะครับ
ครับ
หันออกไปลามไว้ตัวเดียว
ก็เอาพ่อพันธุ์เฮาอันใส่เบิดทุกตัวเลย
แม่นครับนอกจาก
เป็นพ่อเดียวกันหมดเลย นี่ครับอันนี้เป็นแบบเน้นขยายฝูง เน้นเลี้ยงธรรมชาติ นี่ครับมานี่ก็มีตัวติดแหน่บ่ติดแหน่คือกันตัวใดภูมิคุ้มกันหลายก็บ่ติด
แม่นก็บ่ติดก็มีเป็นอีนั้น
ครับก็บ่ติด
ก็เป็นบางซุ่มบางซุ่มบางซุ่มก็ถือว่าติดเลย
นี่ครับ
บางซุ่มมันติดก็สิ ติดเบิดซุ่ม แต่ต้องคนละท่าน
เป็นบางตัวเนาะ
ครับก็เลยได้ฉีดยาป้องกันวัคซีนเลยคุณหมอ
ครับ บางตัวก็งัวน้อยงัวน้อยก็สิภูมิต้านทานน้อยกว่าเขาก็อันตราย บ่คืองัวใหญ่นี่ครับ สโลว์เสเลย <laughs> เตรียมออกไปกินหญ้า
แม่นพอดีวันนี้บ่ได้ตัดหญ้านะก็เลยเดี๋ยวไปปล่อย
ครับ เอาปล่อย
เอาขังไว้หลายก็บ่ดีขังไว้ขาจางขาหยังคอก
ครับ คอกก็อันเริ่มแฉะพร้อมฝนตกลงมาใส่
แม่น ต้องหาแขกมายังมาใส่อีก
ครับ อันนี้โซนนี้เป็นโซนย่างเล่นธรรมชาติเพิ่น
เอาล่ะ
คอกเพิ่นทางพู้นว่าหั่น <laughs> เดี๋ยวคอกก็เริ่มแฉะงัวหลายก็คอกแฉะธรรมดา นี่ครับ พู้นยกแกงเลยเอาปล่อยเลยพ่อบัดนี้ปล่อยไปทางนี้เลยเนาะ
เออ
นี่ครับปล่อยเพิ่นย่างธรรมชาติเลยนะครับย่างไปทางคอนกรีตนะครับ ทางประตู เดี๋ยว ให้เพิ่นปล่อยงัวไปกินหญ้า นี่ครับ ปล่อยเพิ่นก็ย่างไปเองเลยมาพ่อ
ตัวนี้ก็ดีอยู่บ่เป็นเบิดซุ่มคือแม่ตัวนั้นก็บ่เป็น
นี่แหละ ครับ
ลูกตัวน้อยก็บ่เป็นมันเพิ่นก็บ่เป็นเป็นบางซุ่มเพราะว่า
เป็นกระปุ่มภูมิต้านทานงัว
แม่นเพิ่นก็เป็นบางซุ่มบางตัวบางตัวสิบ่เป็นเกลี้ยงเลยคือ
ครับเกลี้ยงเลยเป็นภูมิต้านทานเพิ่นดี นี่ครับกำลังสิปล่อยออกนอกคอก อันบ่แบ่งในบ่แม่เพิ่นว่า
คุณหมอมันมีสองมันบ่ปล่อยตัวนี้
<laughs>
เดี๋ยวปล่อยออกมาก่อนเด้อขี่รถไป
กำลังปล่อยอ๋อจะรถนำออกไปอยู่บ่พ่อ อ๋อขี่มอไซค์นำไปอยู่ อ๋ออันนี้ให้งัวยางไปก่อน
ปล่อยงัวแล้วจะเสียกล้วยออกปอกต่อ
<laughs> อ๋อควายเหลือควายอีกนะครับเด้อเดี๋ยวพาเบิ่งควายนำควายก็มีงัวก็มี นี่ครับบรรยากาศ โอ้ยนี่ เดี๋ยวค่อยๆนั่นไปแล้ว ตามเจ้าของไปแล้วเริ่มครึ้มอีกแล้วฝนสิตกอีกละ เวลานี่ก็เวลาประมาณช่วงบ่ายๆนะครับเด้อของ วันที่19ครับ
โอ้ก็คงไปไว้แล้ว
ฉีดวัคซีนวะ
มันก็ยัง
<laughs> ฉีดวัคซีน อ่ะเดี๋ยวยังให้มันทันงวดก่อน <coughs> โอ้ยยกแก่งเลย พวกนี้คือย่างซาเด้อ
แม่เก่าแล้วครับ
ครับ
แม่เพิ่นก็บ่แม่นหยังตัวนี้นะครับ
ครับ หมดไปแล้ว ยกแก่งเลยเดี๋ยวทางนี้ก่อน ปาด ฝุ่นไปฝุ่นละ ยางน้ำบ่ทันเลยตัวนี้
มันแล่นที่ว่ามันสิฟ้าไปกินหญ้าแล้วบัด
<laughs> ครับ มันโหมองมันเนาะแม่ โหมองเพิ่นมันซะ
แม่น
อ๋อ
เอาไปพูนๆเนาะพูนๆไป
เป็นหญ้าธรรมชาติ
แม่น
อ๋อวันนี้มาเลี้ยงงัวซอยกัน <laughs> นี่ครับ โอ้ยงัวหลายแห้ง นี่ครับ อันมีผู้ถามนี่ว่าแบ่งบ่แม่เขาว่า
จังหวะเด้อถามพ่อใหญ่ไก่
อ๋อถามพ่อไก่เห็นว่านี่ครับเพื่อมันมีผู้อยากเอาไปเลี้ยงพวกหนีโควิดมาจากกรุงเทพก็หลายเห็นว่า <laughs> อยากเลี้ยงงัวว่าดี จักโรคระบาดแน่จักของคนเทิงของงัวแน่ช่วงนี้ โอ้วุ่นวายกันขนาดเลย
แต่ว่าเขาให้ยาที่สองเป็นอย่างที่กลัวอยู่
ฉีดรถแม่
เนาะ
ฉีดรถ
อันนั้นจะเกิดมันจะเกิดล่ะ
ครับ พูดบรรยากาศงัวโอ้
แต่เขาบ่มีภูมิต้านทานมันสิบ่เป็นหยัง
แม่นอยู่ครับ ว่าคือมืดครึ้มแต่บัดนี้ฝนก็สิมาอีกกับปานนั้น
อ่า
สิลงในน้ำบ่
เอาเดี๋ยวไปค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวค่ะ อ่า
เต็มหนทางเลย เอาพาพี่พาน้องไปเลี้ยงงัวครับวันนี้นี่ครับ รวม30ชีวิตนะครับงัว เฉพาะงัวควายยังไม่ได้เอาออกคอก นี่ครับ ฝนก็สิตกอีกบรรยากาศ <laughs> ครึ้มในจักหน่อยนะครับเด้อ นี่ครับโอ้ย รถมาอีก อ๋อ มีสหาย <laughs> หมาหน่อยมาเลี้ยงครับมีตัวนี้ นี่ครับ <laughs> รถก็มาอีก คุณละไปไปเดิน ไปละเดินเดิน โอ้ยค่าขนาดพูด สหาย จักหมาหน่อยจักอีหยังไป เร็ว โอ้ยทีมงานค่าขนาดเลยวะ หมาหน่อยก็หลาย สาวหน่อยสาวใหญ่นะครับไปแล้ว อ้าวพากันแล่นเลยตัวนี้ โอ้ย <laughs> พุ่นครับพุ่น เอาไปอีลาไปพุ่น เอา โอ้ยแล่นไวขนาดเลย พุ่น ก็ยังอยู่ถนนฝั่งนี้บ่แม่ ข้ามฝั่งอยู่บ่หรืออยู่ฝั่งนี้ อ๋ออยู่ฝั่งนี้อยู่
แอบไปน้ำปลาสิ
ครับ บรรยากาศการเลี้ยงงัวแบบบ้านๆครับปล่อยฝูงนะครับ ลามไล่เลี้ยงตามป่าตามเขาเลยนี่ครับบรรยากาศ เอา เบิ่งให้ มันงัวหลายตัวเลี้ยงซอยกันได้หลายคน พอดีรถผ่านมาทางนี้พอดี <laughs> นี่ครับ
นี่ครับ
ปล่อยลุยเพิ่นเลยบ่พ่อ
มองที่เช่านี่เขาเช่า เจ้าที่ไรนี่แหละ
เช่าเบิดเลยบ่ เช่าอยู่นี่90ไร่ เขาคิดไร่จักบาทค่าเช่านี่
ก็ ค่าเป็นเขาไปนางก็ให้เขาปีละ3 กระสอบ เงินมาหลักหมื่นนี่แหละครับ
90ไร่นี่พ่อเช่าไปเบิด ปีละ20กระสอบข้าวสารข้าวเปลือก
ครับ
ห่วยขอแบ่งเช่านำได้บ่
มีแต่ปลาหลาย
อ๋อมันเป็นป่าเนาะเนาะ
มีหมองเลี้ยงว่าหลายมีแต่ปลามีแต่
แบบ
ปลาหาเห็ดหลายหมองเลี้ยงก็มีแต่นู่นนี่ล่ะหมองไหนก็เป็นให้หน้าพอได้เฮ็ดหน้ากินประมาณ10
ครับ ครับ
กว่าไร่นี่ล่ะ
อ๋อที่ว่าอันมองเห็นหน้า10กว่าไร่แต่ว่าอันเช่าของเพิ่นนี่90ไร่ทั้งหมดก็รวมให้หน้าพร้อม
แม่นด้วยให้หน้าพวก
อ๋อ
ให้หน้าบ่หลายก็หมองเลี้ยงก็ตามเห็นนี่ล่ะ
ครับ บัดนี้ก็เอาเข้าให้เพิ่น20กระสอบ ต่อปี เปิดนี่ครับพุ่นแล้วไปพุ่นแล้วงัว เดี๋ยวยางไปเบิ่งงัวก่อน
นี่ท่านนี่คุณหมอมันต้อง มันไปสุดนี่ครับ ไปสุดแล้วผมจะไปกลับมานะ
ครับ
มากินนะ
ครับ โอ้ยางไว้แห้ง
มันจะไปสุดในปลายยางจริงๆ
ครับ เอายางมาก่อนจะข้าวนึง กลับไปเบิ่งก่อนพุ่นเด็กหน่อยมาเลี้ยงซอย สองสามตัว นี่ละ แม่เพิ่นไปเอาอันควายบ่ครับ ปล่อยไปทางเดียวกันนี่บ่
ว่าแถวเอาแหละแถวนู่นข้ามนะครับ
อ๋อครับ
โอ้เร็วแห้งเลยคุณหมอว่าเอาทัน
โอ้ ยางไว้แห้งงัว
เพิ่นจะไปหมองชุดหมองกันกลับมากินกับกลับมาที่เก่านะ
อ๋อแค่คอยกลับมา
ชุดไปชุดหมองเช่าแล้วก็สิจับถอยมานะ
ครับมองคนเคยไป
แม่นมันเคยไปประจำ
โอ้นี่ครับ
ถ้าได้กินอยู่หรอก
นี่พอได้เล่มอยู่เนาะ ไว้แห้ง <laughs> โอ้มองป้าหาเห็ดพร้อมตัวนี้
ไม่ใช่กระเฮ็ดอยู่เฮ็ดตัวไป
ครับ
ว่าเคยก็ตัวทันเรา
โอ้
ที่เลิกเขา
โอ้ยไม่เห็นเห็ดปวกว่าเฮา <laughs> นี่ครับ
ให้ตะโม่เฮ็ดตัว
โอ้โอ้ย คือของแขวว่องไวเลย โอ้โอ้
ไกลไกลสุดของเก่าที่จะกลับมาใหม่
90ไร่ ปาดที่ท่านเนี่ยนี่ อ๋อเป็นข้องจรวดไปเลยตัวนี้
แม่นช่วงไป
โอ้ยมันสิท่านมันบ่แนวนี่
ว่าทันบ่พี่หมอ
<laughs> โอ้มันแล่นเลยตัวนี้
ไปของชุดแล้วจะยุดกินจะกลับมานะ
ครับโอ้ โอ้บ่ทันมื้อนี้ มึงเหตุการณ์แล้วบ่ทัน บ่ทันบ่ทัน บ่ทันหรอกพ่อแนวนี้ ครับบ่ทันบ่ทันแนวนี้ ไปอลาดเลย90 ไร่ นี่ครับเอาไปบ่ทัน โอกาสหน้า โอกาสหน้าพ้อกัน <laughs> โอ้นี่ครับเอา ท่านว่า มันยืนกินหันบ่ อ่ะแป๊บนึงครับสันโอ้ แลนต่อสันแลนกรีกว่าอย่างว่าท่าน โอ้ นั่นน่ะ เอาเรียนซอยกัน โอ้ย กำลังหยุดกินบ่ครับ <laughs> เอาหุ่นกำลังกินเลี่ยมกินอยู่ เอา นี่แหละบรรยากาศโอ้ สุดยอดเลยมื้อนี้ ลุยป่าฟ้าดงมาเลยนี่ครับ มาโผล่อีกจุดหนึ่งนี่ครับทางพี่ โอ้ พอดีขีดตมทางนี้ โอ้ เดี๋ยวหาหมองยางกันครับนี่ครับ อ่ะ มวนป่าฟ้าดงไปยังหน่อย นี่ครับ โอ้ฝูงงัว ฝูงงัวเงินล้านว่าพอนี่ โอ้ อะไรเดี๋ยวบุกป่าฝ่าดงมาใหม่ นี่ครับเอา ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับเด้อนี่ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นี่ครับพาพี่พาน้องชมบรรยากาศนี่ครับ พอดีพอกันมาขั้นแม่นเหมือน โลกลัมปีสกิน หายแล้วจังสิปล่อยนี่ครับฝูงงัวเพื่อมีใครสนใจก็ติดตามไว้นี่ครับเพื่อ เปิดราคา ก็จะได้ หูก่อนได้เลือกได้ชมก่อนนี่ครับหลายตัวแห่ง รวมๆ30ชีวิตนะครับ งัว ก็ แม่ลูกหลายโคมส่วนใหญ่ก็ เน้นขยายฝูงนะครับแต่ละตัวไม่ตัวเหมาะๆอยู่ราคาก็สิ บ่แพงแห้งปานใดหรอกนะครับ นี่แหละยกแก่งยกฝูง เนี่ยบรรยากาศ นี่ครับมันซ่อนงัวเพิ่น ห่วย หลายแสนบาทนะครับเด้อนี่ แต่ละตัวให้มันประเมินให้ตัวละ แม่ลูกนี่ เหมาะๆนี่ครับรวม30ชีวิต เอา สามารถติชมแนะนำคอมเมนต์นี่ครับ คอมเมนต์แนะนำได้นี่ครับว่า โรค lumpy skin งัว ของเกษตรกรงัวของท่านเป็นจังไดแน่นี่ครับรักษาหายหรือยัง เพราะบางโตเพิ่นก็มีภูมิคุ้มกันในโตเองเพิ่นก็ เป็นแล้วก็ตุ่มยุบลงนี่ครับบางโตก็ เป็นแล้วก็เป็นหนัก โดยเฉพาะงัวหน่อยนี่ครับภูมิคุ้มกันหน่อย ก็สูญเสียกันหลายย้อนงัวหน่อยนะครับงัวหน่อยสูญเสียหลาย ก็งัวใหญ่ก็มีสูญเสียเพราะว่าก็ หลายอย่างสิ่งหลายๆอย่างนะครับบางคนมันก็บ่ฮู้ว่าเป็นโรค lumpy skin ก็ปล่อยให้งัวเป็นหนักเป็นหนักแล้วเอาบ่ทันก็มีคือกัน นะครับเอา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกับตลาดงัวตลาดควายเฮาก็ยังบ่ได้เปิดทำการก็ ขออภัยพี่น้องนำนะครับเดี๋ยว โรคโควิด 19โรค lumpy skin ผ่านพ้นไปก็จังพบพ้อกันใหม่นะครับในตลาด นะครับตลาดงัวตลาดควายเฮานะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณครับ